สวัสดีครับ ปากช่องแลนด์นะครับ วันนี้เราพามาชมที่ดินไซส์เล็ก อยู่ในโครงการภูริพิมานเขาใหญ่ เป็นที่ดินอีกหนึ่งแปลงซึ่งสวยมากนะครับ ตัวที่ดินเองเขาติดเลขน้ำ แล้วก็อยู่ในโครงการที่ปลอดภัยอีกหนึ่งโครงการ เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่กับอีก หกสิบสาม ตารางวานะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ ด้านหลังก็ติดเลขน้ำนะครับ ตัวเลขน้ำนี่เป็นพื้นที่ส่วนกลางของโครงการภูริพิมาน เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับ ซึ่งอยู่กับเขาใหญ่มานาน แล้วก็ยังคงรักษามาตรฐานต่างๆได้ดีนะครับ แปลงนี้เหมาะกับอะไร เหมาะกับบ้านพักตากอากาศนะครับ เหมาะกับบ้านพักหลังเกษียณนะครับ รอบข้างก็มีเพื่อนบ้านอยู่หลายสิบหลังนะครับ ไม่ได้อยู่คนเดียว สภาพแวดล้อมก็ถือว่าดีระดับหนึ่งนะครับ มีสวนสุขภาพอยู่ท้ายแปลง มีเลขน้ำอยู่ท้ายแปลงนะครับ เป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งอยากจะแนะนำสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่ดินไซส์เล็กนะครับ เพื่อทำบ้านต่างอากาศ เพื่อทำบ้านพักหลังเกษียณ ลองเข้าชมพื้นที่แปลงนี้ดูครับ เขาก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองปากช่องนะครับ ในเรื่องของความสะดวกความสบายในเรื่องของอ่าโรงพยาบาลต่างๆ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็ถึงตัวเมืองปากช่องนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ ลองติดต่อทีมงานปากช่องแลนด์เข้ามานะครับ เพื่อเข้าชมพื้นที่นะครับ มาดูสภาพแวดล้อมด้วยกัน มาดูอากาศดีๆด้วยกันนะครับ ในเรื่องของราคานะครับ ผมแปะไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ ใครสนใจก็ลองเข้าไปชมราคากันดูนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดแปลงใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในโอกาสถัดไป อี พี นี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ